สวัสดีทุกคนค่ะ พบกับครูออนอีกแล้วค่ะ ใน German with Onya ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนกันต่อเลย สรุปแกรมมา A1 ทั้งหมด 1.1 1.2 นะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นตอนที่ 4 แล้วค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ ย้อนกลับไปดูตอน 1 2 3 ก่อนนะคะ ครูจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ ถามกันเข้ามาหลังไมค์เยอะเลยค่ะ ว่าอยากจะเริ่มต้นหัดเรียน A1 เนี่ยจะไปเริ่มตรงไหนนะคะคำแนะนำของครูก็คือ 1. ถามตัวเองนะคะว่าคุณต้องการที่จะเรียน RI เพื่ออะไร ถ้าคุณอยากที่จะเรียนเพื่อสอบ เพื่อที่จะขอวีซ่า เอาใบผลสอบ RI ไปขอวีซ่านะคะ ครูแนะนำค่ะ ถ้าคุณอ่านออกเขียนได้นะคะ การเรียน RI ด้วยตัวเองไม่ใช่เรื่องยากนะคะ คุณสามารถถ้าคุณมีเวลามากพอ คุณไปเรียนที่โรงเรียนนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นทุกอาทิตย์นะหรือทุกตอนเย็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณมีเวลาไม่มากคุณต้องทำงานประจำนะคะ ก็มีคอร์สออนไลน์เยอะแยะเลยในอินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่กระทั่งนะคะ ในช่องของครูเนี่ยก็จะมีนะคะเกี่ยวกับ RI เนี่ยเยอะเลยทำคลิปไว้เป็นร้อยๆเลยนะคะ หาเรียนเองได้เลย แต่ถ้าคุณจะเน้นนะคะสอบครูแนะนำให้คุณเน้นติวสอบไปเลยค่ะนะคะ เพราะการเรียน RI เนี่ยมันก็ต้องเรียน 4 ทักษะฟังอ่านเขียนพูดใช่ไหมคะ สอบก็ต้องฟังอ่านเขียนพูดเหมือนกันนะถ้าเราอยากจะพูดได้เราก็ต้องฟังให้ออกนะคะ ฟังกับพูดเขาจะไปด้วยกันนะฟังแล้วพูดตามฟังแล้วพูดตามนะอ่านกับเขียนเขาจะไปด้วยกันอ่านให้ได้แล้วก็เขียนให้ได้อย่างเงี้ยนะฉะนั้นติวสอบไปเลยดีกว่า คือฝึกฟัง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 จากแนวข้อสอบ ฝึกพูดนะคะ ฝึกพูดแล้วก็ฝึกอ่านฝึกเขียนจากแนวข้อสอบไปเลยนะคะถ้าคุณมีเวลาไม่มากพอนะซึ่งครูก็จะมีเป็นคอร์สนะคะติวสอบ RI เนี่ยแยกติวเป็นเรื่องๆไปราคาสุดประหยัดมากเลยราคาเริ่มต้น 990 บาทเท่านั้นเองนะคุณอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ทบทวนเมื่อไหร่ก็ได้มีเอกสารให้ครบเลยนะคะ ส่วนใครที่กำลังเริ่มต้นหัดพูดภาษาเยอรมันนะครูก็จะมีเป็นคอร์สนะหัดพูดเยอรมันนะคะพื้นฐานสำหรับคนไม่มีพื้นฐานเนี่ยราคาเริ่มต้น 690 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งจะเป็นประโยคพูดนะคะ ทุกๆสถานการณ์ที่อยู่ในระดับ A1 ทั้งหมดนะคะ เอามาไว้ให้อยู่ในคอร์สนั้นเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของครูนะคะ เอาละค่ะ เกริ่นมาซะยาวเลยนะเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ วันนี้จะเป็นตอนที่4ตอนที่ 4 เดี๋ยวครูสลับหน้าจอก่อนนะคะอ่ะมาแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราเรียนเรื่องของ modal verben modal verben ก็คืออะไรคำกริยาช่วยไม่ใช่คำกริยาหลักคำกริยาหลัก เช่นคำว่าอะไร ที่เราเรียนไป essen กิน gehen ไป kommen มา ถูกไหมคะอะไรพวกนี้แต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเรียนในเรื่องของคำกริยาช่วย ซึ่งเขามีทั้งหมดนะคะหนึ่งนะคะ können können แปลว่าสามารถความสามารถนะเดี๋ยวครูจะไล่ให้ดูทีละตัวก่อนอ่ะ wollen wollen คือความต้องการ เป็นการบอกความต้องการแบบ direct นะคะคือเหมือน will อ่ะwill เหมือน want นะ want ในภาษาอังกฤษนะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ เอาไว้ใช้พูดกับคนกันเอง müssen müssen คือต้องนะต้องทำต้องนั่นต้องนี่ไม่มีทางเลือก dürfen dürfen ก็คืออนุญาตไม่อนุญาตหรือปล่อยให้ทำนะคะsollen sollen เป็นในลักษณะของการให้คำแนะนำนะคะส่วนที่ครูทำเป็นตัวสีเหลืองไว้ mögen นะคะเขาไม่จัดอยู่ในปัจจุบันนี้เขาไม่จัดอยู่ในที่เป็น verb ช่วยแล้วนะคะเขาสามารถแปลก่อน mögen ก็คือแปลว่าชอบ เขาเนี่ยเป็น verb นะคะที่เอาใช้งานโดยที่ไม่ต้องมี Vorverb คือไม่ต้องมี verb ช่วยไม่ต้องมี verb หลักมาอยู่ในประโยคแล้ว แล้วเวลาที่เราใช้งานเขาเราจะต้องผันเขาในรูปแบบของ accusative นะคะครูเขียนเป็นตัวย่อเป็นตัว R ไปแล้วกันนะคะผันในรูป accusative เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างครูไปเรื่องของคำนี้ก่อนนะคำว่า möchten möchten ก็คือเป็นการบอกความต้องการสิ่งที่เราอยากเหมือนกัน เหมือนกับคำว่า wollen นะคะ แต่สุภาพกว่า ฉะนั้นถ้าเราอยากจะบอกความต้องการของเรากับใครนะคะ เราอยากทำนั่นเราอยากทำนี่ในแบบฟอร์มที่เป็นสุภาพนะคะ ให้เราใช้ möchten möchten เนี่ยเขาจะเป็นนะคะ Konjunktiv 2 นะคะของเจ้า verb mögen นะคะและปัจจุบันนี้ไอ้เจ้า verb möchten เนี่ยนะถือว่าเป็น verb ที่เป็นอิสระนะคะไม่ได้จัดอยู่ในหมวดของ modal verben นะคะเดี๋ยวครูให้ดูตารางการผันก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายนะคะทีนี้เราต้องจำตารางการผันเจ้า modal verb นะคะเจ้า modal verb können เนี่ย ich ก็เป็นอะไร ich kann du kannst นะจ๊ะ er er sie es man เนี่ยเลเวลเดียวกันนะคะผันเหมือนกันครูจะพูดแค่ er นะคะก็เป็น kann wir พวกเรา können พวกเราสามารถนะ ihr könnt แล้วก็ sie und sie können นะจ๊ะ können คือความสามารถนะอะไรที่เราทำได้ทำไม่ได้เรามีทักษะอะไร เช่น ich kann Deutsch อย่างเงี้ยฉันพูดภาษาเยอรมันนะคะได้ แต่ทีเนี้ยนะคะในประโยคอะในชีวิตจริงอะถ้าเราบอกว่าฉันพูดภาษาเยอรมันได้อะ ich kann Deutsch นะ Sprechen นะคำที่อยู่ในวงเล็บคือ sprechen คือพูดนะในชีวิตจริงอะเราตัดคำนี้ทิ้งนะคะเวลาที่เราพูด ถ้าเราจะบอกว่าฉันพูดภาษาเยอรมันได้ ich kann Deutsch จบนะคะไม่ต้อง Deutsch sprechen นึกออกไหมหรือถ้าเราอยากจะถามว่าเธอพูดภาษาเยอรมันได้ไหมนะคะเธอนะคะก็จะเป็นอะไรผัน เพราะเป็น du ก็ต้องเป็น kannst นะคะ Kannst du Deutsch แค่นี้เองไม่ต้องมีคำว่า sprechen ต่อนึกออกไหมคะ Kannst du Deutsch เห็นไหมเธอพูดภาษาเยอรมันได้ไหมนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวต่อมา wollen wollen แปลว่า will นะไม่แปลว่า will คือ want บอกความต้องการของเราแบบ direct ตรงๆ ไอ้เจ้า modal verb ตัวนี้นะคะเราเอาไว้ใช้พูดกับคนกันเอง คนที่เราใช้ du form พูดด้วยนะคะ กับลูกกับแฟนกับสามีกับเพื่อนนะคะ ich ก็จะเป็น ich will เห็นไหม du ก็จะเป็นเติม st willst er ก็ will นะคะส่วนที่เหลือนะคะ wir ก็เหมือนเดิม wollen ihr wollt แล้วก็ sie und sie wollen เนาะ Müssen müssen คือต้องนะคะ ไม่มีทางเลือกนะคะมันต้องทำเช่น ich muss heute arbeiten วันนี้ฉันต้องทำงาน อย่างเงี้ยฉันไม่ทำไม่ได้นึกออกปะ Du musst heute kommen นะวันนี้เธอต้องมา อย่างเงี้ยเธอไม่มาไม่ได้ คือ muss คือมันต้องนะ ich ก็ muss นะ du ก็เติมแค่ตัว t ตัวเดียว เพราะว่ามี double s 2ตัวแล้ว ก็เป็น musst er ก็ muss นะ wir ก็เหมือนเดิม müssen นะ ihr ก็ müsst sie ก็ müssen เหมือนเดิม dürfen dürfen นะอนุญาตไม่อนุญาตห้ามนะฮะหรือปล่อยนะ ich ก็เป็น darf du ก็ darfst er ก็ darf นะ wir นะ dürfen ihr ก็ dürft แล้วก็ sie ก็ dürfen นะ Sollen sollen ก็คือการแนะนำนะคะ ควรไม่ควรนะคะเดี๋ยวครูจะมาไล่ตัวอย่างประโยคนะคะ แต่ละอันนะคะทีนี้ดูตารางการผันไปก่อนนะsollen เนี่ยก็คือควรไม่ควรเป็นการให้คำแนะนำ ich soll du เติม st sollst er ก็เป็น sollt นะ wir sollen นะเหมือนเดิม ihr sollt แล้วก็ sie ก็ sollen เนาะ mögen นะคะ mögen แปลว่าอะไร แปลว่าชอบนะ ฉันชอบ ich mag นะ du เติม st magst นะ er mag นะส่วน wir ก็ mögen เหมือนเดิม ihr ก็ mögt แล้วก็ sie ก็ mögen möchten เป็นการบอกความปรารถนาแบบสุภาพนะคะ möchten นะคะเป็นกลายร่างที่มาจาก mögen คือ Konjunktiv 2นะเป็นการบอกความปรารถนานะคะบอกสิ่งที่เราต้องการและเป็นแบบสุภาพฟอร์มนะคะและยังเป็น verb อิสระด้วยนะคะเดี๋ยวครูจะบอกจะมีตัวอย่างให้ดูว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง มาดูการผันก่อนนะ ich möchte du ก็เติม st du ก็ möchtest นะแล้วก็ er ก็ möchte sie ก็ möchten ihr ก็ möchtet แล้วก็ sie ก็ möchten ครูทำเป็นตัวสีแดงไว้นะคะอ่ะหุบมันลงมาก่อนนะคะลงหุบมันลงมาก่อน ตัวสีแดงไว้ก็คือจะสังเกตว่า Pronomen ที่มีการเปลี่ยนคือการผันของเจ้ากริยาช่วยพวกนี้ก็คือ ich du er นะคะ ส่วนที่เหลือ wir ihr sie เหมือนเดิมนะทีนี้เรามาไล่ทีละตัว können ครูไล่ให้ไปแล้วเมื่อกี้นะคะ Kannst du Deutsch? Ich kann Deutsch อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเวลาที่เราใช้เจ้า verb können เข้ามาในประโยค ถูกไหมคะ จะวางเขาไว้อยู่ตำแหน่งที่ 2 แล้ว verb ในสถาน verb ปกตินะคะ for verb หรือ verb ในรูปแบบของ infinitive จะไปอยู่ท้ายนะคะ แต่อย่างในกรณีเมื่อกี้ที่ครูบอกว่า ich kann Deutsch ไหม sprechen ตัดทิ้งนะคะ ใช้แค่เจ้า modal verb können ตัวเดียว ทีนี้มาดู wollen นะ wollen ich นะฉัน ich ก็ต้องเป็น will นะ ich will อ่ะครูบอก heute ins Kino. Ich will heute ins Kino ก็ต้องตามด้วย verb ที่เป็นรูป infinitive gehen นะวันนี้ฉันอยากที่จะเห็นไหมไปดูหนังเห็นไหม will modal verb อยู่ตำแหน่งที่ 2 แล้ว verb ที่เป็น infinitive จะไปจบประโยคนะคะ อยู่ตำแหน่งสุดท้ายนะหรือ ich will สมมุติ ich will das เห็นไหม machen เห็นไหมฉันอยากจะทำนั่นนะ machen ก็คือเป็น verb ในรูปแบบของ infinitive ที่ยังไม่มีการผันนะแต่ถ้าเป็นคำถามเช่น เธออยากจะทำนั่นไหม คำถามเธอ willst เห็นไหมใส่เครื่องหมายคำถาม Willst du das machen เห็นไหมก็คือเอามาขึ้นต้นประโยคนะคะ will เป็นการบอกความต้องการนะแบบตรงๆนั่นเองเนาะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ müssen müssen คือต้องนะคะ du musst เนี่ย Hausaufgaben machen อย่างเงี้ยเห็นไหมสมมุติครูบอกว่าmüssen ครูยกตัวอย่าง du musst Hausaufgaben เห็นไหมเธอต้องอะไรทำการบ้านเห็นไหม Modal verb จะอยู่ตำแหน่งที่2นะคะแล้ว verb infinitive verb ที่เป็นปกติจะไปต่อท้ายนะคะเห็นไหมคะถ้าเป็นคำถามก็ต้องเอา musst มาไว้เป็น subject ไว้เป็นประธาน musst du heute Hausaufgaben machen อย่างเงี้ยวันนี้เธอต้องทำการบ้านไหมอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะทีนี้เรามาดู dürfen dürfen แปลว่าห้ามไม่ห้ามหรืออนุญาตนะเช่นครูบอกว่า hier darf man nicht rauchen ก็แปลว่านะคะห้ามสูบบุหรี่ hier darf man เห็นไหม nicht rauchen เห็นไหมทำไมเป็น darf ตัวนี้ล่ะ man นี่ไงตกอยู่ช่องที่3นี่ไง RCS man นะ man ตัวเนี้ยก็คือหมายถึงคนทุกคนคนทั่วไป jede Person นั่นเองนะคะก็คือหมายถึงว่าที่นี่เนี่ยห้ามทุกคนสูบบุหรี่นั่นเองหรือในลักษณะของการอนุญาตเช่นบอกว่า ich darf meine Kinder เห็นไหมดูทีวีแล้วกันอ่ะ Fernsehen เห็นไหม Fernsehen ก็เป็น verb ในรูปของ infinitive นะคะเอามาอยู่ต่อท้ายนะเป็น verb ที่มี prefix ด้วยซ้ำนะคะ Fernsehen นะ Fernsehen นะวันนี้ฉันก็คืออนุญาตให้ลูกฉันดูทีวีนะแต่ถ้าไม่อนุญาตก็ darf nicht ก็เติม nicht ไปนะคะนี่คือเรื่องของการใช้ dürfen นะคะอนุญาตไม่อนุญาตนะทีนี้มาดูตัวสำคัญนะคะที่ครูจะให้ทุกคนจำก็คือไอ้เจ้า verb mögen นะเขาเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่ได้จัดว่าอยู่ในเป็นคำกริยาช่วยละถือว่าเอามาใช้เป็น verb หลักนะคะพันเขาในรูป accusative เช่นครูบอกว่าฉันชอบเธอ Ich Mag dich เห็นไหม dich ก็คือ pronomen ในรูปแบบของ accusative นะ เพราะถ้าเป็นเธอในรูป nominative คืออะไร du ถูกไหมคะ du และถ้าเป็น dative ก็จะเป็นอะไร dir ถูกไหมเธอในรูป dative แต่ทีนี้ถ้าเป็น accusative ก็ต้องเป็น dich นะ แล้ว verb ตัวนี้คือ ich mag dich ฉันชอบเธอ ไม่ใช่ ich mag du นะ ฉันชอบเขา เขา accusative เขาก็ต้องเป็นอะไร ihn ฉันชอบเขานะ และอีกตัวอย่างหนึ่งนะ เช่นครูบอกว่า ich mag นะคะฉันชอบกินพิซซ่า สมมติครูบอกฉันชอบกินพิซซ่า ich mag Pizza นะคะ กินนะ หลายคนอาจจะต้องสงสัยอ่ะแล้วกินนะไอ้คำว่ากิน verb กินหายไปไหน essen แบบนี้ใช่ไหม ผิดค่ะนะถ้าคุณใช้เจ้า verb mögen นะ คุณไม่ต้องมี Vorverb หรือ verb ปกติ verb infinitive ต่อท้ายแล้วนะคะ ถ้าคุณใช้บอกว่าคุณชอบอะไรนะ แล้วก็ผันคำนั้นไปนะในรูปแบบของ accusative นะ และไม่ต้องมีนะคะ verb ปกติต่อท้ายแล้ว ich mag Pizza เขารู้แล้วล่ะว่าคุณชอบกินพิซซ่านะหรือ ich mag Gemüse อย่างเงี้ย essen ฉันชอบกินผักไม่ต้องมีคำว่า essen แล้วนะคะถ้าคุณจะใช้ verb นะคะปกตินะคะ คุณต้องไม่ใช้คำว่า mögen นะถ้าเราจะบอกว่าฉันชอบกินพิซซ่านะคะเราจะต้องใช้นะคะ verb เนี่ยบวกกับคำว่า gern หรือ gerne นะเช่น ich นะ esse gern นะ gerne หรือว่า gern เนี่ยความหมายเหมือนกันใช้ตัวไหนก็ได้นะคะประมาณนี้เห็นไหม ich esse gerne Pizza นะหรือ ich esse gern Pizza ก็ความหมายเหมือนกันคือฉันชอบกินพิซซ่านั่นเองนะคะตรงเนี้ยที่ครูทำเป็นตัวสีเหลืองไว้เพื่อให้ทุกคนจำว่าอ๋อถ้าคุณใช้เอาเจ้า verb mögen ไปใช้แล้วเนี่ยนะคะต่อท้ายประโยคคุณไม่ต้องใช้นะคะ verb ในรูปแบบของ infinitive แล้ว แต่ถ้าคุณจะใช้ verb ในรูปแบบของ infinitive อย่างที่เมื่อกี้ครูเขียนให้อะฉันชอบกินพิซซ่าก็ใช้บวกกับ gern นะคะ เอา verb infinitive บวกกับ gern นะคะ หรือ gerne นะคะ เอาล่ะค่ะ นี่ว่าจะสอนแบบสรุปนะคะ ก็ละเอียด ทีนี้มาดู möchten นะ möchten ครูบอกแล้ว มันเป็นกายร่างที่มาจาก mögen นะ เป็นในรูปของ conjunctive ไว้ คือการบอกความต้องการความปรารถนานะ แล้วก็ในเชิงของสุภาพ เช่น และเป็น verb ที่เป็นอิสระด้วยนะคะ เช่นนะ ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะดื่มเบียร์ ich อะไร möchte ein Bier ใช่ไหม Bier อยากจะดื่ม อาจจะสงสัยแล้วคำว่า trinken ที่ดื่มหายไปไหน เอามาต่อท้ายไหม trinken นะ ไม่ต้องมีค่ะ เขาเป็น verb อิสระ เวลาที่เราอยากจะบอกว่า เฮ้ย ฉันอยากจะดื่มเบียร์หรืออยากได้เบียร์เนี่ยนะคะ เราก็พูดแค่นี้ ich möchte ein Bier สมมุติไปร้านอาหาร ich möchte ein Bier bitte เติม bitte ไป ไม่ต้องบอกว่า ich möchte ein Bier trinken bitte นึกออกไหม คือมันไม่จำเป็นจะต้องเอา Vorverb หรือ verb กริยา verb ปกติมาต่อท้ายแล้วนะคะ มันไม่เหมือนกับไอตัวอื่นๆนะคะ เช่นอย่างคำว่า wollen müssen อย่างเงี้ยทีเนี้ยไอ้เจ้า möchten กับ wollen ความหมายเขาเหมือนกันนะถ้าเราบอกว่า ich will ein Bier อย่างเงี้ยเราพูดกับคนที่บ้านได้ แต่เวลาที่เราไปร้านอาหารนะหรือต้องการแสดงความสุภาพเราจะไม่ใช้ wollen นะเราจะใช้ ich möchte ein Bier bitte ใช่ไหม ich möchte das machen อย่างเงี้ย ich möchte das machen อย่างเงี้ยคือเราจะใส่ Vorverb ไปก็ได้นะคะถ้าเป็นในประโยคแบบนี้ คือไอ้เจ้า möchten มันเป็น verb อิสระ เราจะมี infinitive verb ต่อท้ายก็ได้ หรือไม่มีก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับประโยคนั้นๆนะคะเช่นครูบอกว่า ฉันอยากจะทำนั่นเห็นไหม ich will das machen นะเอาไว้พูดกับคนที่เราใช้ du form ฉันจะทำนั่นน่ะไหม ich will das machen นะแต่ถ้าฉันขอทำนั่นได้ไหมนะฉันอยากจะทำนั่นนะใช้เป็น ich möchte เห็นไหม das machen นะหรือถ้าบอกว่า ich möchte das นะก็ต้องดูสถานการณ์เอา จะเอาคำมา machen ตัดทิ้งไปก็ได้นะเขากำลังจะทำอะไรสักอย่างอยู่แล้วเราบอกว่า เฮ้ย เราจะทำด้วยเงี้ย ich möchte das เนี่ยก็อ่ะเป็นอันรู้แล้วนะแต่ถ้าให้ดีอย่างในสถานการณ์นี้ก็ควรจะใส่คำว่า machen ไปด้วยนะ ich möchte das machen bitte อย่างเงี้ยอ๋อฉันอยากจะทำนั่นน่ะนะคะ ฉันอยากจะทำนั่น แต่ถ้าเราจะพูดในลักษณะของการขออนุญาตให้มันสุภาพเข้าไปอีกนะคะ เราก็ใช้เจ้า verb dürfen นะคะนะก็จะประโยคมันก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะ Darf ich das เห็นไหม Darf ich das machen เนี่ยขอฉันทำนั่นเนี่ยได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ เอาละค่ะ ครูหวังว่าครูจะอธิบายครบนะ อธิบายครบนะคะ ตารางนี้เราต้องจำนะคะ เราต้องจำเลยนะคะว่า ผันยังไง ปัจจุบันนี้นะคะ เจ้า Modalverben ก็จะเหลือแค่ können wollen müssen dürfen sollen นะคะ ส่วน mögen เนี่ยนะคะเขาถือว่าเป็นเอามาใช้เป็น verb หลักเลยนะคะ ไม่ได้เป็นกริยาช่วยละ แล้วก็ผันในรูปของ accusative ส่วน möchten นะคะก็เป็นร่างที่กลายมาจากของเจ้า mögen นะบอก คือเป็นการใช้งานแบบสุภาพด้วยนะคะ เป็นการบอกความปรารถนาแบบสุภาพ และก็ยังเป็นนะคะ verb อิสระด้วยนั่นเองนะคะ Modalverb จบนะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ คราวหน้าครูจะมาขึ้นเรื่องนี้นะคะคำกริยาที่มันแยกได้นั่นเองนะคะ รอติดตามกันนะคะ ใครดูคลิปจบแล้วนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Super Thanks ให้ครูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในอาทิตย์ต่อไปค่ะ Mach's gut und bis bald.